ขยี้ANIME ขอเสนอ ประวัติแม่เซียวเหยียน ว่าแม่เซียวเหยียนนั้นเป็นใครมาจากไหน แล้วตัวเธอนั้นเนี่ย ทำไมถึงไปอยู่ในตระกูลเสี่ยว ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าอ้างอิงกันตามนิยายจริงๆเนี่ยประวัติแม่เซียวเหยียนแทบจะไม่มีให้เห็นเลยดีกว่า นะไม่มีให้เห็นเลยนะครับรวมไปถึงรูปแบบการเล่าเรื่องเนี่ยจะตัดแม่ของเซียวเหยียนแม่ควินเอ๋อเนี่ยออกไปเลยเหมือนทั้งสองคนไม่มีตัวตนอยู่นะผมต้องเน้นย้ำเลยเหมือนทั้งสองคนเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่เพียงบอกว่าทั้งคู่นั้น เป็นแม่ ของเซียวเหยียนนะครับแล้วก็แม่ของควินเอ๋อก็คือ แม่สองแม่เนี่ยไม่มีแบบจะเรียกว่าไงประวัติแทบจะน้อยนิดมากวันนี้ผมก็เลยทำการนะครับนำมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกัน ว่าน่าจะเป็นในเวอร์ชั่นไหนได้บ้าง อ่ะ นะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อาทินะครับต้องบอกก่อนเลยว่าอาทิเช่น แม่เซียวเหยียนเนี่ยมีลูกชายทั้งหมดสามคนด้วยกันเอาง่ายๆว่าสามแบบสามคนเนี่ยไม่มีลูกสาวเลยมีลูกชายสามคนคนแรกเนี่ยเซียวติง คนที่สองเซียวรี่ และคนสุดท้ายนะครับหรือเป็นน้องเล็กที่สุดในรุ่นนี้คือเซียวเหยียน แม่ของ เซียวเหยียนนะครับมีทั้งหมดสามคนนี้เท่านั้น นะครับคือแบบมีลูกสามคน นี่คือเป็นประวัตินะครับที่ทางนิยายเนี่ยพูดออกมาส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ แม่เซียวเหยียนเป็นผู้ครอบครองแหวนที่เยาเฉิน ได้นะครับเยาเฉินได้สิงสถิตอยู่ โดยที่ว่ารับแบบเหมือนอาจจะไปซื้อมาหรืออาจจะไปประมูลมาหรืออาจจะนับได้รับต่อกันมาอีกทีหนึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่านางได้มายังไงแต่จากคำพูดของ เยาเฉินนะพูดว่าแหวนวงนี้มีการตกทอดมาแล้วหลายคนก็คือเข้า สู่มือนี้ออกไปอีกมือหนึ่งแล้วก็ออกไปอีกมือหนึ่งจนสุดท้ายเนี่ยมาอยู่ในมือของ แม่เซียวเหยียนแล้วก็มาอยู่ในมือของเซียวเหยียนใน ตอนนะปัจจุบันนี้ที่เป็นเจ้าของอยู่ ก็แปลว่าแหวนวงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนถ่ายหลายรอบมาก แต่ก็อย่าลืมครับสาเหตุที่เปลี่ยนถ่ายเพราะว่าคุณอ่าบางคนเนี่ยรู้ครับว่าแหวนวงนี้ไม่ธรรมดาแต่ไม่สามารถเปิดเข้าไปอ่านได้หรือว่าไม่สามารถจะทำลายผนึกวิญญาณที่อยู่ในแหวนได้ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับแหวนที่ใส่เล่น ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยข้างในนั้นมันมีของอะไรอยู่หรือเปล่าถึงแม้จะรู้ว่าเป็นแหวนมิตินะครับแต่เปิดไม่ได้ ก็เลยถูกเปลี่ยนถ่ายมาเรื่อยๆส่วนตอนที่ แม่เซียวเหยียนจะตายเนี่ยแม่เซียวเหยียนก็ได้ทิ้งนะครับไอ้เจ้าแหวนวงนี้เนี่ยเอาไว้ให้เซียวเหยียนเป็นของดูต่างหน้า เหมือนทำนองแบบว่าให้เซียวเหยียนเนี่ย ระลึกนะว่าแหวนวงนี้เป็นเหมือนตัวแทนของแม่เขาเป็นเหมือนกับสมบัติชิ้นสุดท้ายที่แม่เขาเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า แล้วเซียวเหยียนก็ใส่นะตอนอายุสิบสองปีแล้วก็กลายเป็นขยะประจำตระกูลเซียวตั้งแต่บัดนั้นมาถึงอายุสิบห้าปี อันนี้คือประวัติที่เรารู้นะครับแบบคร่าวๆในเวอร์ชั่นของนิยาย เรามาดูประวัติอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นของซีรีส์มั่ง ซีรีส์นะครับเขานำประวัติของควินเอ๋อมาเขียนทับกับประวัติของแม่ เซียวเหยียน โดยให้นะครับแม่เซียวเหยียนเนี่ยเป็นควินเอ๋อ งงไหมก็คือเอาคำว่าตระกูลกูเนี่ยมาใส่นะครับในชื่อของแม่เซียวเหยียนเลย ให้แม่เซียวเหยียนเนี่ย นะครับกลายเป็นคนจากหนึ่งในแปดตระกูลบรรพการ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า มีความเก่งกาจ และแปดตระกูลบรรพการเนี่ยที่เรารู้ครับว่า ตระกูลกูนั้นเก่งเขาก็เขียนไปทำนองว่าแม่เซียวเหยียนนั้นมาจากตระกูลกูแล้วเคยนะประสบกับเพศภัยของตระกูลกูเลยต้องหนีมาแล้วก็มาเจอกับพ่อเสี่ยวเหยียนในเมืองอูฐาน หลังจากนั้น ก็มีการให้กำเนิดเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนเป็นอัจฉริยะที่มหาพิภพโต้ชี ให้ถือกำเนิดมาจนทั้งมหาพิภพโต้ชีเนี่ยเกิดความสนใจ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเกินความแบบ ยังไงเดียมันดัดแปลงจนแบบมันเละอะนะครับมันมีประวัติมันเขียนมันเขียนทับกันเพราะ คนที่มาจากตระกูลกูเนี่ยต้องเป็นเมียเสี่ยวเหยียนไม่ใช่แม่เสี่ยวเหยียนนะครับ เขียนแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนที่ดูนะครับประวัติของแม่เสี่ยวเหยียนแล้วจะนำในส่วนนี้นะครับมาอ้างอิงนะครับนำในส่วนซีรีส์ที่มีการดัดแปลงบทใหม่มีการดัดแปลงเนื้อหามีการนับเสริม สร้างเสริมเติมแต่งเนี่ยในส่วนนี้เข้ามาดัดแปลงในส่วนตรงที่ มันอยู่ในส่วนหลักหรือนิยายอย่างที่ผมบอกครับว่าขึ้นชื่อว่าดัดแปลงแต่ไม่ใช่เปลี่ยนทั้งหมด ไอ้ตรงนี้เนี่ยประวัติของแม่นะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ยมันในเวอร์ชันซีรีส์มันดูจะเวอร์วังอลังการไปหน่อย เพราะว่า เล่นซะเขียนบทแบบ เอาเหมือนเอาบทควินเหนอไปยัดนะครับให้กับแม่เสี่ยวเหยียน เออจริงๆซีรีส์เนี่ยเหมือนเอาบทของควินเหนอไปยัดในตัวของแม่อ่าไปตัวของแม่เสี่ยวเหยียนซะก็เป็นทำนองว่า นะครับสลับบทกันแล้วก็ให้แม่เสี่ยวเหยียนให้แม่เสี่ยวเหยียนเนี่ยเป็นคนมาจากนู่นเลยมีความสัมพันธ์กับพ่ออะไรประมาณนั้น จริงๆแล้วนะครับ ด้วยความที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับในเรื่องตรงนี้เนี่ย ว่าสำหรับคนอ่านนะคนอ่านเนี่ยจะรู้ครับว่าประวัติตรงนี้แม่งไม่มีความ ยังไงไม่มีความเหมือนกับในเวอร์ชันนิยายไม่มีความเข้ากันเลย ทุกด้านนะครับตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะมึงจะดัดแปลงทีมึงดัดแปลงให้มันดีๆไม่ได้ไง เออคือทำไมต้องดัดแปลงออกมาในรูปแบบที่มันไม่ได้มีความจริงอ้างอิงอ่ะดัดแปลงในส่วนน้อยนิดอ่ะผมไม่ว่านะดัดแปลงแค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเราไม่ว่าหรอกแต่นี่มันดัดแปลงเอาแบบจัดเต็มคิดว่าสร้างเนื้อเรื่องใหม่ปูเนื้อเรื่องใหม่แค่ใช้แบบ ลิขสิทธิ์ที่เรียกชื่อว่าสัประยุทธ์ทะลุฟ้าคือใช้ชื่อนี้แล้วก็ใช้ตัวละครที่อยู่ในนิยาย ก็ตัวละครมีใครบ้างอ่ะมีคนนี้มีคนนี้เอามาเปลี่ยนแปลงเอามาล้างใหม่นะเหมือนล้าง map อ่ะอ่า format ใหม่เลยนะครับแล้วก็เขียนขึ้นมาเองเลยเอาประวัติของตัวละครหลักอย่างเช่นควินเหนอไปทับกับแม่ ของเสี่ยวเหยียนเอาตัวละครของอูเฮอร์ไปทับกับ เอ่อลูกศิษย์ ของเสี่ยวเหยียนคนแรกคือหานเฟิงก็คือมันทับกันแบบเนี้ยมันทับทับทับ แล้วคนที่ดูอ่ะเขาจะเข้าใจได้ไงเขาจะแบบเข้าใจพล็อตเรื่องหรอว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนั้นนะสุดท้ายพอพล็อตเรื่องเนี่ยถูกทับ บี้แบนถูกการเปลี่ยนกันและไอ้ความเข้าใจแบบผิดๆนะ นะครับความเข้าใจแบบผิดมันก็จะออกมา คนดูแล้ววิเคราะห์ไม่ผิดคนดูแล้ววิเคราะห์เนี่ยจะเข้าใจแต่คนที่เขาไม่ได้ติดตามนิยายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยในประเทศนี้เขาขายนิยายแล้วนะเรื่องนี้หรือว่าคนที่แบบชอบดูซีรีส์ไม่ได้ชอบอ่านนิยายคนเหล่านี้จะไม่รู้เลยพอไม่รู้เขาก็จะไปเล่าต่อกันไปเล่าต่อปากต่อปากสุดท้ายจะเกิดคอมเมนต์ที่ว่าก็ไปหาเอาในนิยายสิในนิยายก็มีเขียนอยู่ว่าประวัติแม่เสี่ยวเหยียนเนี่ยเป็นคนจากตระกูลกัวอะไรประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่ผมได้รับมาตลอดระยะเวลานะที่มีคนถามเกี่ยวกับประวัติของแม่เสี่ยวเหยียน ผมเองก็ไม่รู้จะตอบว่าไงว่ามันดัดแปลงนะในนิยายไม่มีนะไม่ว่าจะเอาออกมาจากอนูไหนเนี่ยไม่มีแบบนี้เลย นะครับคลิปนี้ถือว่าผมอธิบายให้แล้วกันว่ามันเป็นการเขียนบทซ้ำนะครับหรือเขียนบทที่แปลงจากตัวละครหลัก ตัวหนึ่ง นะครับในนิยายเอามาใส่ให้เป็นตัวละครที่เอ่อมีประวัติที่น้อยมากๆนะครับอย่างแม่เซียวเหยียนเหมือนสร้าง character ให้แม่เซียวเหยียนขึ้นมานั่นเองว่าเฮ้ยแม่เซียวเหยียนต้องเป็นอย่างนี้นะแต่ character ที่เขาสร้างขึ้นมาครับมันดันไปซ้ำ กับ character ของตัวละครหลัก ถ้าอ่ะผมขออนุญาตแล้วกันอย่าถือว่าผมเนี่ยสอนเลยนะถ้าคุณเขียนนะอ่า ประวัติของแม่เซียวเหยียนว่าแม่เซียวเหยียนนั้นเป็นนะครับคนธรรมดาที่ได้พบรักกับทางด้านของ นะครับพ่อของเซียวเหยียนหรือเสี่ยวจ้าน แต่ว่าตัวนางเนี่ย เนื่องจากว่าอาจจะมีอาการเจ็บป่วยในช่วงอายุนี้ๆนั้นๆนะครับก็เขียนเป็นแบบพล็อตเรื่องในเวอร์ชันที่ให้เราเข้าใจว่าอ๋อแม่เสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่ได้มีพลังยุทธมากนะเออแต่ว่าเสียชีวิตด้วยโรคภัยเนี่ยมันจะเป็นการนะครับทำให้เนื้อเรื่องพวกนี้หรือว่าเนื้อหาของแม่เสี่ยวเหยียนกลายเป็น smooth ขึ้นมาหรือไม่งั้นก็เพิ่มไปครับเปลี่ยนใหม่ไปเลยว่าแม่เสี่ยวเหยียนเดินทางมาจาก ทางด้านของ จักรวรรดิเจียนมาหรือไม่งั้นก็ให้เป็นเดินทางมาจากนะครับพิภพโตชีมาจากตระกูลตระกูลหนึ่งในในมหาพิภพ แต่ไม่ใช่แปดตระกูลบรรพการเดินทางท่องยุทธภพเออไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนักหรืออะไรก็แล้วแต่นับโดยที่ไม่ไปทับกับตัวละครที่มันหลักอยู่แล้วอะนับโดยสร้างขึ้นมาแบบ นับที่เรียกว่าตระกูลนี้ตระกูลนี้นับคือสร้างขึ้นมาในรูปแบบที่เรียกว่า สร้างใหม่แต่ไม่ทับกับของเก่าที่เป็นของดั้งเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เนื้อหาคือแบบเราเข้าใจเลยอ๋อแม่เสี่ยวเหยียนนั้นมาจากตรงนี้มาจากตรงนั้นเออจบนะครับเห็นไหมแต่คนที่ เขาสร้างอ่ะเขาไม่ได้นึกถึงตรงนี้ไงนะครับเขาเอาทับแม่งเลยนะครับเขียนใหม่แล้วทับแม่งเลยนี่คือเวอร์ชั่นที่เป็นของซีรีส์แล้วซีรีส์เนี่ยทำให้ เกิดนะครับกระแสอย่างเช่นว่าด่าแบบโอ้โห สังเกตครับถังซานนะครับหรือสัประยุทธ์วิญญาจารย์ทำไมถึงมีคนด่ามาก แล้วคนที่ชมเนี่ยเขาชมมาจากไหนล่ะหนึ่งคนที่ชมนะครับเกือบทั้งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คือคนที่ไม่เคยดูหรือเคยอ่าน ทางด้านของ นิยายหรือมังงะนะครับคนที่ชมเนี่ยจะเป็นคนประเภทนี้ แต่สองนะครับคนที่ด่า นะไม่ว่าจะเป็นของไทยต่างประเทศหรือ นะอื่นๆอีกมากมายเนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือเขาเข้าใจว่ามันไม่มีนี่ว่ามึงเอามาจากไหนล่ะไอ้จุดเนี้ยนะครับไอ้จุดจุดเนี้ย เอามาจากไหนแล้วทำไมแบบเอฟเฟกต์อลังการในการสร้างทำไมมันน้อยจังอะไรประมาณนั้นก็จะมีคนที่เขาดูแล้วเขารู้อะว่าตรงเนี้ยมันควรจะเป็นแบบนี้มันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแบบเนี้ยเหมือนกันของเซียวเหยียนก็เป็นเหมือนกัน สำหรับคนเอ่ออย่างเช่นปีกนะปีกปานยุทธเนี่ยปีกปานยุทธคือระดับ กษัตริย์ถึงจะมีได้ก็คือต้องมีแบบว่าเก็บตบะจนขึ้นถึงระดับกษัตริย์ถึงจะสามารถหลอมรวมปานยุทธในร่างกายเพื่อเป็นปีกได้ แต่ในซีรีส์อย่างที่เห็นครับว่ามันไปหาซื้อตามตลาดได้เลย นี่คือความที่แบบว้าว มึงทำอะไรอะนะครับอยากถามผู้กำกับนะบางทีแบบถ้าวันไหนมีโอกาสเนี่ยอยากจะไปถามมันว่ามึงคิดอะไรอยู่ตอนทำนิยายตอนมึงดัดแปลงออกมาเอออยากไปถามมันอย่างนี้จริงๆนะครับ ขนาดผู้เขียนนะครับเชียอ่าเชียนฉานกูโต้เนี่ยยังถามเลยบอกว่าเขารู้สึกนะผิดหวังมากกับไอ ละครไอซีรีส์ที่เรียกว่าสัประยุทธ์ตรงเนี้ย นะครับที่ออกมารู้สึกผิดหวังมากเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำไงทำไมไม่มาทำไมไม่มาปรึกษาผมนะครับทำนองนั้นนะเหมือนเอานิยายที่มีคนดูเป็นล้านเอาไปทำให้แม่งมีคนดูแค่หลักสิบนะครับเหมือนด้อยค่ามันเนี่ยลงไปอย่างมากตรงนี้สำหรับการทำในรูปแบบนี้นะครับนี่คือเสียงจากคำวิจารณ์ต่างๆที่ผมไปอ่านมาจะไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของไทยนะครับหรือแม้กระทั่งของคนจีนเองก็แล้วแต่เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับรวมไปถึงคำพูดที่ออกมาจากทางด้านผู้เขียนเองด้วย เนาะผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันตรงนี้ นะครับอ่ะไปแล้วเจอโอกาสหน้าแล้วกันนะครับหลายๆคนสงสัยกันมาเยอะแล้วสิ